เราจะมาดูการแชร์ Room to Room นะครับ ก็คือ 2 เครื่อง ของทีวี WebOS 22 นะครับ ตัวทางขวาจะเป็นรุ่นท็อปก็คือ C2 นะครับ จะเป็นตัวแชร์หลัก ส่วนตัว ทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็น A2 นะครับ จะเป็นตัวรับนะครับ A2 ที่ตัวทางซ้ายเนี่ยจะรับได้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเป็น ตัวรองนะครับ ส่วนทางขวาที่เป็น C2 เนี่ยจะเป็นตัวท็อป เพราะฉะนั้นจะได้ทั้งแชร์ส่งแล้วก็ทั้งรับนะครับที่ ตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งฟังก์ชัน Room to Room หรือว่า Share to Share เนี่ยจะอยู่ในหน้า Home นะครับ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชัน ที่มีให้อยู่แล้วนะครับ พอเราเข้าเครื่องมาสังเกตว่าด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีทั้งส่ง แล้วก็ทั้งรับนะครับ ใน เครื่องเดียวกันนะครับก็คือส่งได้รับได้นั่นแหละนะ ส่วนตัวทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวทางซ้าย ตัวทางซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าจะ ถ้าเข้าไปดูแล้วนะครับในหน้า Home ก็จะ มีแค่ เป็นตัวรับอย่างเดียวนะครับ ก็คือไม่สามารถส่งได้นะครับ นี่จะเป็นอยู่ทางซ้าย อันนี้สำหรับ ซีรีส์ A นะครับ A2 นะ แล้วก็อันนี้ผม add ไว้แล้วนะครับ ก็คือเป็น add TV เครื่องขวาเอาไว้ นะครับ ส่วน C2 ทางขวานี่ผมก็จะ add A2 เอาไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะ เห็นกันและกันอยู่ อันนี้ผมลองลบได้นะครับ ลองลบได้ นี่ผมลองลบดูก่อน ลบตัวทางขวาทิ้งไปนะครับ แล้วก็ลองค้นหาใหม่นะ มันก็จะเห็นว่ามีตัวทางขวาอยู่เป็น C2 นะครับ เราก็กดเชื่อมต่อนะครับ เวลาเราเชื่อมหากันเนี่ย มันจะต้องให้มีการใส่ password ยอมรับก่อนนะครับ นี่ ให้ใส่รหัสก็มาใส่ตัวทางขวานะครับ เราก็วิ่งมาใส่ตัวทางขวาก็ดูว่ามันให้ใส่รหัสอะไรก็คือ 15758699 นะครับ ก็ มาใส่ที่ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อยืนยันว่าให้มีการรับส่งนะครับ สัญญาณภาพกันได้นะ เราก็กรอกรหัสให้ตรงไปแล้วก็กดตกลงนะครับ พอเรากดตกลงเสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะ ขึ้นเป็นรายการขึ้นมาให้นะครับ ว่า มีการ เชื่อมต่อกับอีกเครื่องหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อของ ทีวีได้นะครับ คือเป็นห้องนั่งเล่นห้อง นอน ห้องครัวสามารถเซตได้นะครับ เราสามารถที่จะส่งสัญญาณจากตัวทางขวานะครับ ได้2อย่างก็คือจากการถ่ายทอดสดหรือจากกล่อง รับสัญญาณนะครับ เป็นกล่องอาจจะเป็นกล่อง set top box กล่อง tuner อะไรก็ได้ที่เราเอามานะครับ ซื้อมาติดตั้งในห้องหลักก็คือห้องทางขวามือ สำหรับตัวทางขวา ตัวทางขวาเราซื้อกล่องมา1กล่องนะครับเป็นกล่องอันนี้ยกตัวอย่างเป็นกล่อง PSI นะครับซึ่งกล่อง PSI ก็จะ มีอยู่กล่องหนึ่งซึ่งเป็นกล่องที่ต่อกับเครื่องหลักก็คือ C2 อยู่ก็จะผ่านสาย HDMI นะครับไปเสียบกับด้านหลังเครื่องทางพอร์ต HDMI 1 นะครับแล้วก็ เราจะมีสายนะครับเป็น ตัว เหมือนเป็นรีโมทนะครับ ต่อจากเครื่องนะครับมายิงที่กล่อง PSI นะครับผ่านทางช่องนี้นะ ผ่านทางช่องนี้นะครับซึ่งเราจะไม่ได้ใช้รีโมทเดิมที่มากับกล่อง PSI แล้วรีโมทมันจะ ไม่ได้ใช้นะครับเราจะใช้รีโมทของ Magic เราเนี่ยแหละนะครับในการควบคุมมันซึ่งการที่มีสายรีโมทอันนี้มาคือเราจะควบคุมจากอีกเครื่องหนึ่งก็คือเครื่องทางอีกห้องหนึ่งครับห้องทางซ้ายตัวทางซ้ายเราเนี่ยมาควบคุมที่กล่องนี้แทนนะครับ เราก็ไม่ต้อง ควบคุมที่ กล่องจากอีกห้องหนึ่งนะครับ เรามาเชื่อมสัญญาณจากรีโมทก่อนนะครับโดยการมาที่นี่ครับ Input นะครับด้านบนมันจะมีการเซตรีโมทนะครับ อเนกประสงค์นะครับอันนี้เลือกชนิดของเครื่องก่อนว่าจะเป็นกล่อง DVD Home Theater หรืออื่นๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือกด ถัดมานะครับมันก็จะทำการ เช็ค นะครับว่าช่อง HDMI 1 ที่เป็นกล่องรับสัญญาณเนี่ยเป็นยี่ห้ออะไรบ้างเราก็เลือกครับอันนี้เป็น PSI นะครับกดเลือก PSI แล้วก็เลื่อนถัดไปนะครับ จากนั้นก็ มีคำอธิบายแล้วกดถัดไปมาทดสอบกันว่ารีโมท Magic ของเราจะควบคุมกล่อง นะครับ PSI ที่เราเลือกเมื่อกี้ได้หรือไม่นะครับก็ มันให้ทดลอง คลิกตรงนี้ครับแล้วดูว่าช่องมีการเปลี่ยนไหมนะครับก็ลองกดดูนะ ว่าช่องเปลี่ยนไหมถ้าไม่เปลี่ยนต้องตอบไม่นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยสังเกตดูมันจะมีการเปลี่ยนอยู่นะครับ ก็ กดใช่แต่ถ้ามันยังไม่เปลี่ยนให้กดไม่นะครับมันจะได้ให้เรา เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เราลองกดเปลี่ยนช่องดูนะครับ กดเปลี่ยนช่องนะครับถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนช่องได้นะครับ อันนี้ไม่ได้เราลองมาดูตัวรับ ส่งตรงนี้ว่ามันอยู่ใกล้กับเครื่อง หรือเปล่านะ กดนะครับแล้วก็ดูว่าเปลี่ยนช่องได้ไหมนะฮะ สมมติถ้ามีการเปลี่ยนช่องได้เราก็กดเนี่ยอันนี้มีการเปลี่ยนช่องได้นะครับช่องมีการเปลี่ยนนะก็แสดงว่า Magic Remote เราสามารถควบคุมกล่อง PSI ได้แล้วนะครับก็ให้กดใช่นะครับ ก็จะเป็นการแสดงว่ามีการเชื่อมต่อกับรีโมทอเนกประสงค์แล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด next นะครับ อันนี้เป็นสัญญาณจากกล่อง PSI นะครับ ผมไม่ได้ต่อเสาอากาศไว้นะครับ มันก็เลยขึ้นคำว่าไม่มีสัญญาณ แต่หน้าตาของ เมนูของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะ มีโฆษณาด้วยนะ อันนี้สื่อสัญญาณที่มาจากกล่องนะครับ PSI นะ อันนี้เราดูจากห้องหลักอยู่ เสร็จแล้วเราก็แชร์ไปห้องอีกห้องหนึ่งได้นะครับ ก็คือกด Room to Room จากนั้นก็กดส่งนะครับ มาที่ ห้องที่เราเลือกนะ จะเป็นเครื่องไหนนะฮะ มันได้อีกหลายเครื่องเลยนะครับ ก็กด ส่งแชร์ไปนะ มันก็จะขึ้นข้อความมา บอกว่าเครื่องนี้อาจจะมีการพักหน้าจอหรือว่าหน้าจออาจจะดับไปนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ คราวนี้มาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้นะครับ เราก็เลือกรับชมนะครับ จากสัญญาณจากกล่องที่เราแชร์มาเมื่อกี้นะฮะ ข้อดีของมันก็คือเราสามารถเอารีโมทนะครับ ของเครื่องนี้ ของรุ่น A1 เนี่ยนะครับ ควบคุมนะครับ กล่อง PSI ที่อยู่อีกห้องหนึ่งได้นะครับเนี่ยแล้วก็กดเปลี่ยนช่องนะ สังเกตว่าช่องจะมีการเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยนะ57 58 คือมันจะวิ่งจากเครื่อง ทางซ้ายนะครับ ผ่านรีโมทเมจิกตัวเนี้ย นะครับ ไปเข้าเครื่องทางซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็ผ่านเราเตอร์นะที่เป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ มาอีกเครื่องหนึ่งที่เป็นเครื่องหลัก แล้วก็วิ่งมายังกล่อง PSI ตัวนี้นะครับ เพื่อจะมา control ผ่านสาย ID Bus ที่เรามีการเชื่อมต่อเมื่อกี้อยู่นะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับ การที่จะ กลับ มาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ โดยใช้กล่องเนี้ยกล่องเดียว ซึ่งไม่ต้องไปซื้อกล่อง ที่สำหรับดูฟุตบอลดูละครเนี่ย2กล่องไม่ต้องครับ เราก็สามารถซื้อมากล่องเดียวดูจากทาง ห้องทางขวานะครับ แล้วก็ สามารถที่จะมาห้องทางซ้ายนะฮะเพื่อที่จะมา รับชมสัญญาณจากกล่อง ที่เราซื้อไว้ได้นะครับ